ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเล่นเกมกันค่ะ กันที่ Zero Latency อยู่ที่ตึก M Quartier ชั้น 4 นะคะ The Glass Quartier ใช่ ไหม
The Glass Quartier
Mini skirt on, dip my body in glitter. Plat- Platform sneakers all the You know when he come, come, he ain't never gonna leave me.
คือด้วยความที่ช่วงเนี้ยหาอะไรทำไปเรื่อยไปเปื่อยก็เลยรู้สึกว่าว่างๆ ชีวิตไม่อยากว่างก็มาหาอะไรทำดีกว่าเล่นเกม VR คือมันเป็นเกมแบบว่า เราต้องใส่อย่างนี้ใช่ปะใส่แว่น แล้วเราก็จะเห็นภาพในเนี้ย คือทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพที่ทุที่ตูจะให้เห็นหรอก แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็วันนี้ชวนน้องๆมาเล่นหลายคนด้วย ลงทะเบียนค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆเนี่ยเกมของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีทั้งหมด 6 เกมเนาะแต่วันนี้เลือกให้คุณตูนเรียบร้อยแล้ว
อ่า เอ้ยหนูขอเอาเป็นเกมแบบยิงกระรอกอย่างเงี้ย
เกมครอบครัวอะไรอย่างนั้น
เออ
พี่เต๋คุณตูนก็อยากได้เกมครอบครัว
อันนี้ครับเกมครอบครัวเพราะว่ามันต้องช่วยกันยิงไงครับ
ยิงกระรอกอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ยิงกระต่าย
สมมุติว่ามันเป็นกระรอกแล้วกันดีไหม
แล้วมันคือตัวอะไรคะ
ซอมบี้ครับ
อ้าวหนูกลัวซอมบี
โอเค้งั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณตูนเขาลงทะเบียนกันก่อนไหนมีใครเล่นบ้างคะเดี๋ยวก่อน
น้องคนนี้ค่ะ
เล่นด้วยค่ะ
โอเค
น้องคนนี้เป็นซอมบี้พัง
เออ งั้นเดี๋ยวในระหว่างเนี้ยเราจะให้คนที่มาแล้วเนี่ยนะคะ ลงทะเบียนกันก่อนอ่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยของพิมพ์เนี่ยเอ่อจองให้คุณตูนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงทะเบียนกันนะคะอ่า
ค่ะ หนูชื่อมารายแครี
โอ้จัดไป
มึงชื่ออะไร
อารีนากันเด้
เออ
อุ้ยเสียงไม่ถึง
โอเคค่ะ เบื้องต้นนะคะผู้ที่เล่นนะคะจะต้องใช้
มึงทำดิ มึงสแกนดิอ๋ออ๋อ
ใช้โทรศัพท์สแกนนะคะ แล้วก็สร้างโปรไฟล์ในเกมตั้งชื่อได้เลย
โอ้ก็มันจะเป็นห้าว้ายว้าย
อ่า ใส่อีเมลใครก็ได้
คือมันใกล้ไปปะว้าย
ไม่ถ้ากลัวแค่หลับตาครับหลับตามันหายเลย
เอาเหรอ อ๋อหนูลืมไปว่ามันมีหนทางแก้
ตัว
อุ๊ย
ตัวเอง
มันเหมือนจริงเกินไปปะ
ที่แนะนำเกมนี้เพราะว่าแบบมันใหม่สุดครับแล้วภาพมันสวยสุด
อ๋อ คือเสมือนจริงสุด
ใช่ครับ
นี่ก็น่ากลัวไปใหญ่เลยทีนี้ เหมือนจริงมากเลยอ่ะ เอางี้ หนูกับซอมบี้อะไรเหมือนซอมบี้มากกว่ากัน
ซอมบี้ก็เหมือนซอมบี้มากกว่านี่ครับ
จบกูนึกว่าหนูจะเหมือนซอมบี้ซะอีก น้องวีดูจากการเล่นน่ะ เขางงเหมือนกันนะ ไม่หมายถึงเขาก็ยืนงงงงงงใครจำน้องวีได้บ้างตอนคลิปที่เราไปอะไรนะ
เอ้ย หัวหิน
หัวหิน แล้วตอนนั้นน้องวีก็คือเป็นสาว
เป็น fairy yes yes I am
เซ็กซี่ fairy วันนี้มาเป็นสาวพังทำไมเป็น character นี้ฮะเล่าให้ฟังหน่อย
เอาก็เธอบอกจะไปล่าซอมบี้กันฉันก็แต่งตัวแบบว่า apocalypse แบบว่าต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยเอาชีวิตรอด
เดี๋ยวนี้พูดไทยคำอังกฤษคำ
ไม่เอาติดใครมาเลยเนี่ย
เพิ่งจบฝึกงานไปเป็นไงบ้าง
เอ้ย happy ดีค่ะ ที่ฝึกงานน่ารักมาก
อืมแกก็คือเรียนจบแล้ว
ใช่ใกล้จบแล้วใช่
รอรับปริญญา น้องวีนี่เป็นเอ่อรุ่นน้องมหาวิทยาลัยเดียวกับพี่ลี่เลยนะ
ถูกสวนนัน
ก็คือเป็นอย่างนี้หมด
ใช่
คนส่วนนั้นก็คือเป็นกันกรันอย่างนี้หมด
พี่เสพอะไรกัน
อืมเขาดูไม่มี action อะไรเลยอะหรือว่าเป็นเกมของเขาเป็นเกมยิงกระรอก
ใช่ หวานหวาน
เฮ้ยนี่นี่วิน่ากลัว เสียงมันต้องดังแน่เลยอะในหูอะ
ยังไม่ได้ใส่เลยกรีดทำไม คืออันนี้จะได้วัดกันไปเลยว่าถ้าเกิดโลกนี้มีแบบว่าอุบัติภัยเกิดขึ้นจริง ๆ เราจะรอดไหม
กูตาย
ไปดูกัน
มึงคอยดูกูเละแน่
กลัวคุณแม่
ไม่เอาไม่เอากลัวคุณแม่คุณแม่กลัวกลัวกลัวคุณแม่
ก็ตามนั้นเลยเจ๊
แล้วมันจะมาฆ่าเรา ถ้าเกิดเราสมมติมันมาโดนตัวเราจริงๆอะ
ก็น่าจะตายตรงนี้ค่ะ
เราจะรู้สึกปะ
เดี๋ยวหนูสะกิด ไม่แล้วถ้าเล่นอยู่แล้วนะโดนสะกิดกรีดนะ
อ๋อไม่ถึง
เออเออเนี่ยยายเฟนรอจับอยู่สะกิดอย่างเงี้ยกรีดเลยนะ เอาปืนกระแทกนะ
ได้รูปแล้วไหนดูรูปสิ
โคตรเอ็กดี
อุ๊ย มันเสี่ยวไปปะ
นี่
แต่ว่ามันเบลอร์นะน้องสาว
สนามรบจริงใครจะมาตั้งใจถ่ายกันเขาก็สู้กันอยู่
แล้วสนามรบจริงอะไร
อาวาน
มันนอนเซ็กซี่เลย มันตะเข้ตะโขงอะ
อุ้ยฮาผู้ขอจระเข้
ซีโรคุย เออ
กิ่งพงไพเขาท่องไปทุกเขตคาม
นักรบเรือราแห่งสยามเมืองหญิง
เหมือนคนไม่เต็มไม่สมประดีอะ
เนี่ยข้างๆเหรอ
คุณน้อง
Hi sister
ยังไง
คื อวันนี้เรามาล่า
พอลงจากเวทีก็มอมเหมือนเดิม
มอมเลย ลงเวทีแล้วมอม
เพราะว่านั่งรถอะไรมา
เรานั่งมอไซค์ลอนแกนสี่สิบปะทะฝน
มึงรอนมาด้วยเหรอ
แกนสี่สิบทวน
ตอนเนี้ยคลายหมดแล้ว อันลุกขึ้นยืนดี วันนี้มาใน character อะไร
คือหนูเคยคิดจินตนาการไว้ว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งโลกแตกหนูจะแต่งตัวยังไง
ซอมบี้ใช่ไหม
ใช่ว่าโลกแตกจะซอมบี้แต่งตัวอย่างนี้แหละ เราเป็น
คือถ้าให้กูเดานะ
ซอมบี้สาว
ตอนนั้นอะมึงกำลังคีย์หุ้นอยู่ แล้วซอมบี้มา
เป็นอันนี้พนักงานในบริษัทโวก
แล้วมึงก็กำลังคีย์เลขอยู่แล้วทีนี้มา
ทีเล็ก
มึงก็เลยวิ่งออกมาเลย
คือเราก็วิ่งออก
อาวุธคือ
อาวุธคือส้นสูง ปลายแหลมด้วยเอาไว้แทงคนให้ตาย
ตายเลยดิ
ตายนะคะแหลมนะคะเนี่ย
คือออฟฟิศแฟชั่นเกิน
ตายนะคะ
มาก
อะ
คือมันผสมผสมลอนแกน 40 เกาหลี dolly eye อ่าคอนแทคเลนส์สายฝอ แล้วก็ hairpiece เปิง
พหุวัฒนธรรมมาก
อะเดี๋ยววันนี้เราไปวิ่งหนีอันนี้กัน น้องชาย
น้องชาย
น้องชายยังไง สีผมใหม่
ก็คือ
น้องชายฮิปฮอปมากวันเนี้ย
ก็ก็ช่วงนี้กำลังอินฮิปฮอปอยู่
เพราะว่าผัวฮิปเป็นฮิปฮอปเหรอ
หัวเป็นฮิปฮอปหัวเป็นทูแพ็กวันนี้ ก็เปลี่ยนสีผมใหม่ในรอบหนึ่งปีสามครั้ง
รองเท้าสวยมาก
อ่ะให้ดูให้ดูเป็น Adidas X กับเอ่อการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้
ใครซื้อให้
รองเท้าสวยมาก
อันนี้ซื้อเองนะฮะ อันนี้ซื้อเองเพราะว่า เงินเท่านั้นที่น้องไอวิท
คือแต่งตัวดีมากเลยอะ
รองเท้าส่งผมมากแมทกันเลย
ตั้งแต่มีแฟนคนนี้คือดูดีขึ้นมากเลยอะ
แล้วแล้วที่ผ่านมาไม่มีไม่มีดูดีเหรอ
เขาเรียกว่าชุบตัวไง เอาไม่ออกสื่อได้เหรอว่าเป็นแฟน ชุบตัว
นี่เราเราเรารักแฟนของเรา
แฟนคลับ
ฝากบอก
กี่บาท
เอางี้ แฟนมึงกินผมยาวปะ
มันก็เมื่อก่อนผมยาวไหมล่ะ
เอาวันนี้มาในลุคที่เป็นแบบหนุ่มฮิปฮอปเดินอยู่ตรง street ย่านบรอนซ์
ฮิปฮอปนิดหน่อย
โอ้
ใช่ถูก
แล้วทีนี้ซอมบี้มันบุกพอด
ซอมบี้บุกเป็นกำลังกำลังจะเข้าไปช้อปปิ้งพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ี เออเออเออ
คือถ้าในเกมมีตัวละครนี้นี่เลือกเล่นตัวนี้
อะเมื่อกี้จะบอกว่าตัวนี้
เมื่อกี้มึงก็บอกอยากเล่นตัวนั้น มึงจะพูดซอมบี้ลูก
นี่แล้วเหมือนอันเนี้ยซอมบี้ระบาดในนิวยอร์กแต่ละเขต
ไม่รู้
แต่ละเขตตรง
นี่บอก
และไอ้นี่
อยู่วอลสตรีท
ไม่
สตรีท
ถ้าคืออยู่ตรง
อีนี่คือกำลังซ้อมดนตรีอยู่กับเพื่อน
วงล็อก
วงร็อกพัง
อะแล้วถ้านี่เป็นตัวละครจะเลือกเล่นตัวนี้ไหม
ไม่เล่น เป็นตัวหายาก
เพราะว่าตายก่อน
อะแล้วแล้วของฉันล่ะ
เออไหนมาดูที่มาดูที่เอาดูที่ดูที่เอามามามาดูที่ดูที่ดูที่
อันนี้ก็ฮิปฮอปสิ ของฉันคือ คือฉันเป็นเซเลบกำลังไปซื้อสตาร์บัคเฮียใช่แล้วที่นี้ก็บอก Oh my god zombie Grande cappuccino grande one cup
Can I get a pink drink
อ๋อ
Can I get a pink drink
เอาดีๆ กู กูเป็น character อะไรเนี่ย
เหมือนอันเนี้ยนักข่าว
โดจะแคท
นักข่าว นักข่าว
รู้แล้ว
อะไร
กูคือ character จีน่า
เออไม่รับหรอกเราจะบอกสุดท้ายต้องบอกแล้วโอ้ยที่เธอถามเธอ
เต้นอยู่ตลอดเวลาเป็น character เต้นก็ท่าไม้ตายคือเต้นกระจายกระจุย
ข้าไม่ตายคือ twerk ใส่ซอมบี้
ที่เธอไปแล้วเธอคงไม่รักหรอกเราจะบอกได้ซ้ายต่อไปแล้ว โอ้ยคิดถึงฉันบ้างไหม
ลูกทุ่งเหรอ อะเหลือจริงๆเหลืออีกหนึ่ง character
อ่า
อันนี้เป็น character mass มากคนเล่นบ่อย
เป็นกูกูแบนก่อนตัวนี้ตัวแรก
แบนตัวนี้ด้วยเหรอ
แบนตัวนี้ทิ้งเลยไม่ได้เล่น
แต่ว่าเรารอเรารออยู่เรารออยู่ มาแล้วค่ะ คุณนา
ก็ตัวละครเราคนนั้นแมนไผ่ปะ
ตัวเนี้ย ตัวละครที่ mass ที่สุดคนเล่นบ่อยที่สุด
ใช่
เป็นตัวละครจับนม อันนี้เป็นตัวละคร
ขอโทษนะคะที่มาช้าพอดีติดฝน
แล้วมีแล้วมีสัตว์คู่ใจคือบุ้ง
<laughs> character คืออยู่ที่งาน Met Gala
ใช่
แล้วซอมบี้บุกพอดี ก็เลยต้องออกมาทั้งชุดนี้
ใช่ คือรองเท้าเราเป็นอาวุธ
เอาอาวุธเดียวกัน
ซ้ำ
เอา
ฉันว่าสาวอลสตรีท
ของกูรองรองเท้าเอ้ยอาวุธกูเป็นการเต้น
เฮ้ย หลายคนอาจจะไม่รู้ที่เห็นเลื่อมๆเนี่ยคือผิดนะคะอุ้ยคุณแม่อย่าถ่ายเยอะเดี๋ยวมันเสาตะ
แล้วต้อง เสาตาคือ
เสาตะปูไงคะตรง
มึงก็ยืนให้มันอันนี้ดิ
อ่าอ่ามามามา
ยืนเออยืนยืนเวลายืนยืนตลอด ก็เหมือนตัวละครใน GTA ไงเวลาเดินก็ต้องเดิน
เดินแข็งๆอะ
คือ
เดินสิเดินดิ
คือถ้าชุดมันลำบากอะมึงตายอะตัวแรกเลยค่ะกูพูดเลยเพราะเรามีชื่อแก๊งไหม
แกงนางฟ้า
อุ๊ย
กูหลับไป
สายยาผู้เอาเอิญ
ก็แบบผู้อันนี้ไง
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ผู้พิทักษ์ทำให้โลกกลับมาไร้ซึ่ง
วิญญาณ
ซอมบี้เกย์
ซิมซอมบี้อีกครั้งอะ
อ่า
หรอ อย่างเงี้ยเหรอ
ซอมบี้ LGBT
เหมือน Suicide Squad อะเรามีอะไรเราอะไรอะ
แต่ตอนนี้หนูเหมือนซอมบี้สุด
เราอะไรดีเราอะไรดี
นักรบลีระนาม
จบแห่งสยามเมืองยิ้มเหรอ
พี่ค่ะ
ตายแน่พวกซอมบี้เจ
โอเคเดี๋ยวขอเชิญผู้เล่นทุกท่านนะคะ
เป็นใครเนี่ย
ให้ไปเรียกไหมครับ
ชม VR ชม VTR มาได้เลยเพราะว่าจริงๆเกมเนี้ยเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่มากันเป็นกลุ่ม
อ่า
อ่าเพราะว่าเรานะคะจะต้องรับบทนะคะเป็น
ไวมัน
Last Special Force หรือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษกลุ่มสุดท้ายในอนาค
ว้ายตายละ ว้
ก็คือเป็นตัวแทนของโลก
วงเล็บกลุ่มสุดท้าย สภาพ กลุ่มสุดท้าย
กลุ่มสุดท้ายใช่
ตายกันหมดละ
กลุ่มสุดท้ายที่จะให้คำสัญญาว่าจะเอ่อปกป้องนักวิทยาศาสตร์
คุณพี่ว่าหนูปกป้องอะไรได้บ้าง
เออ อุ้ยปกป้องได้ทุกอย่าง โอ้
เปิดเผยเป็นสัตว์ทดลองแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันก่อนนะวิตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าวิธีการใช้อุปกรณ์นะใช้ปืนของเรารวมไปถึงกฎความปลอดภัยต่างๆ มีอะไรบ้างอ่ะ
And keep it close to your body. The weapons you have access to are an assault rifle and a shotgun. Players, today you will be your.
เลิศโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะพิมจะขออนุญาตนะแจก belt นะหรือว่าสายสะพายเอ
ว้ายแมทกับชุดมากเตรียมตัวมาดี
อ เพราะว่าด้วยความที่ปืนอ่ะมันมีน้ำหนักเนาะอ่ะอันเนี้ยค่ะจะช่วยทุ่นแรงได้ด้วยอ่ะถนัดข้างไหนคะซ้ายหรือขวา
ไม่ถนัดสักข้าง
ขวา
ขวา
โอเคเอาเป็นข้างขวานะคะ เดี๋ยวจากนั้นนะคะผู้เล่นทุกท่านนะคะอ่ะ cross cross ไปอีกข้างหนึ่งได้เลยใช่
อุ้ย
เพราะว่าอ่า
เป็นอันนี้เวอร์มากซื้อสายเดียวได้ทั้งสองเวอร์ชันกระเป๋าแบรนด์เนมตอนเนี้ย
เลิศไหมละหมาเลยนะ ดูแล้ว
ซื้อสายเดียวได้สองเวอร์ชัน
โอเค โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ น้องพิมพ์นะคะ ขอเชิญนะผู้เล่นทุกท่าน
ค่ะ
ลงไปห้องกันได้เลย
เย้
มันจะเอาจริงแล้วว้ายน่ากลัวอีกแล้วแต่เหมือนพวกที่ต้องตายคนแรกอะ
สีสีฟ้าคือเปลี่ยนอาวุธสีเขียวคือ
เปลี่ยนอาวุธอาวุธ
reload
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องกดก็ได้มันก็จะ reload เอง
ใช่ครับผม
เก็บเกี่ยวความรู้สึกการช่วยมนุษยชาติครั้งนี้เอาไว้ให้อีกรอบไป
อย่า
ใส่หมวกค่ะ ใครชื่อโนเนมอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ย
อุ้ยมึงอย่า
หน้ามีความกายภาพกายภาพบำบัด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ต้องเดินไปตรงที่ที่มันมีเท้า
สีฟ้าจะมีทางใช่ปะ
รถมา
พวกหนูแค่มาดื่มมาดริง
ไว้ออกไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปไหนเก่งไหนรีบออกรีบอยู่
โอเค
เราต้องปกป้องกันนะ
แล้วก็ช่วยช่วยกันนะมึงโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปทางไหนกันคะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออต้องกระโดดนะ
ว้าวไอ้เหี้ย
เรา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 ดูนี่แต่กู
ไฟไฟฉายไฟฉายโอเคโอเคไฟฉาย อุ้ยตัวอะไรอยู่ตรงนี้
หรอหรอ
ตัวกี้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 
In the lab. They've taken out
ใจเย็นๆนะ ครับ ใจเย็นๆกันก่อนนะครับ
Cure. You must
ใจเย็นๆยังไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไรใจเย็นๆนะครับ ออกไปครับออก ออกครับอ่าค่อยๆออก ค่อยๆออกครับ
Cure. Looks like they didn't find the track.
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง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 ครับอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าอย่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไร
แต่ที่ปืนมันออกมาเหมือนจริงเหมือน
อลิสาพูดว่าอะไรนะ มันเหมือนจริงเหรอ
อันนี้อันนี้คือขึ้นเรื่องยังเลย
มันเหมือนจริงมันไฟไฟมันออกตามปืนอะไม่เรามาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย
มึงไม่กลัวเลยอลิสาเดินตลกเหรอ่ะ
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน
ตกใจกันเองอะตกใจกันเองทำอะไรกันสาวคนเนี้ย
เอาไปยังออกยังไปยืนตรงไหน
ไม่เปิดไม่เปิด
ลิซ่า
มันจะตกเห
Extraction's on the way.
โอเค ด่านที่สองครับ ด่านที่สองแล้ว
Headed for the rooftop. You'll need to hold out until it arrives.
อันนี้เราจะอยู่ในสนามเดียวกันหมดเลยนะครับผมช่วยกันยิงได้เลยครับ
Incredible work, team. The cure is secured and we're en route to your location.
โอเคทุกคนรวมที่วงเลยครับผม
Thanks to you, humanity still has a fighting chance.
ห้ามโดนตัวเลยนะ ใครโดนตัวกูกูตายแน่ๆมันเป็นทางเส้นเดียวแล้วตกเหวเอลี่ตาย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  ไม่จะไม่เห็นพวกแกแล้วอะ
คุณแม่ดูข้างหลังด้วยค่ะ
คือในขณะที่เด็กๆเขาเล่นกันนั้น อีแกแบบเราขอนั่งพัก เหมือนพาลูกๆมาเล่นอะ เหงื่อแตกแบบ แกสู้เพื่อมนุษยชาติของจริงอะเยวี
ต้องมีชีวิตรอด
เกย์เหรอ
ทั้งหมดเล่นไม่ลดอลิสาที่หนึ่งเขาขึ้นเลยตอนจบ
หรอ
เท้าเที่ยวแทงเพื่อนอยู่
ขนตามึงหลุดเต็มพื้นเลยค่ะ
เหนื่อยมากกับจูลี่อะ
ไปเล่นน้ำมาใช่ไหม
อุ้ยทำไมมันดูกว้างจังเลยทำไมเรา
ฟาร่าเกนซีซีเอาไม่อยู่ละ
แอบไปเล่นน้ำมาใช่ไหมไปเล่นน้ำตอนไหน
ลิสา
อุ้ยเหมือนจริงมากเลยอะ
หนูอาจจะไม่รู้ว่าพอซอมบี้มาตอนแรกอะ
เออ
พี่ถอด VR แล้วให้น้องเฟยเลย
ใช่ไง
คือเปลี่ยนตัวเลย
เอลี่กลัวเลยไปเลย
เออ ไม่เล่นเลย
แล้วพอโรงพยาบาลอะ
เสมือนจริงเกิน ทำไม
เหมือนจริงมากเพราะพี่เขาฉีดแอลกอฮอล์แล้วมันได้กลิ่นแอลกอฮอล์อะ
เอาเหรอ เขาฉีดเหรอ
ใช่เขาบอกหนูถามหนูถามพี่เขาเมื่อกี้ว่าตอนฉากโรงพยาบาลพี่ได้ฉีดแอลกอฮอล์ไหมบอกเขาฉีดให้เหมือนโรงพยาบาลจริง
โกหก
รูปรถกลิ่นสิ
ๆเอ้าเหมือนฉีดไหม
โกหก
อะไรนะ
ไม่ฉีดหรอทำไมมันเหมือนจัง
เหมือนใช่ไหมแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ฉีดหรือว่าอะไร
อันนี้คิดไปเอง มึงคิดไปเองมโนค่ะ
ไม่มันมีแอลกอฮอล์
มโน ใครใครที่หนึ่งใครที่หนึ่ง
วี
เฮียโคตรบัว
วีฆ่าซอมบี้ได้มากสุด
วาเลนไทน์
323 ตัว ต่อมาเป็นจูลี่
ฉันฆ่าร้อยซอมบี้ร้อยแปดสิบหรอ
แล้วก็ตวง
แต่ฉันอัปเดตปืนทุกเวอร์ชันเลยนะ
นิสาหนูว่าที่โลเลยค่ะ ที่สี่
นี่ Alie Blackcobra ค่ะชื่อมันก็เขียนอยู่
ฉัน ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เล่น น้องวีที่หนึ่งน้องตัว น้องตัวที่สองน้องตัวที่สาม
แต่ตวง headshot ซอมบี้ได้เยอะสุดนะ
ฟังนะถูกแล้ว อันเนี้ยไล่ตไล่ตามคนที่มาไวสุด
ไม่แต่ตัวมาคนที่สองนะ
แสดงว่าเอลี่ช้าสุดเลย ทุกคนรอเอลี่หมดตรงเนี้ย
ฉันไม่ได้เล่นอะกิจกรรมต่อไปคือทำอะไร
ทำตัวป๊อปป๊อปอะถูก
ศาสตร์ใด
ถามมันควรมากเลยเหรอตรงเนี้ยตอนเนี้ยควรไหม
กูอยากสะใจมาก เป็นไงบ้างสาวๆ เด็กๆ ลูกๆ หลานๆ
เออเหมือนเขาเอาทุกอย่างจากในชีวิตหนูไปหมดเลย
คือว่าเอาอะไรไปบ้าง
เขาเอาทุกอย่างไปหมดเลยวิญวิญญาณ
เกมดูดวิญญาณ
ความเหนื่อยความล้า
ความเหนื่อย แรงบันดาลใจอาจจะหายไปด้วยมั้ง
<laughs> กูว่าคนกูคนอย่างมึงแรงบันดาลใจไม่น่าหายง่ายๆหรอก
มันแบบมันถึงเกินอ่ะ มันจริงมันเรียวอ่ะ
คืออีเอาคือต้องพูดว่าลิสาไม่เคยเล่นเกม
ถูก เออหนูไม่หนูไม่หนูไม่ชอบเล่นเกม
เลย
หนูไม่ชอบเล่นเกมเลย
และพอเป็นเกมอย่างนี้โอเคไหม
ชอบ อันเนี้ยมันมันรู้สึกว่า
มันเหมือนได้ทำจริง
ไม่เพราะว่าอะไรปะมันเหมือนได้ทำหนูลงไปทำจริง
ใช่
เออ
ๆ เพราะว่าเออเพราะว่าเล่นเล่นเกมในภาพของหนูก็คือเล่นแค่กดกดแต่นี่มันคือลงไป
ไม่เหมือน เออ
ถ้าเราตายคือเราตายจริงอะ
ใช่ นี่แหละหนูอยากทำอะไรอย่างนี้มาก
จริงเลยเหรอไอจริง ตายจริง
ก็ EP หน้าค่ายทหารนะคะ เขาชนไก่
ตายจริง
คือนี่ล่ะ
คือวันเนี้ย
จากเครียดจากนางงามมาได้ผ่อนคลาย
วันนั้นหนูก็ได้รู้ว่า ถ้าหนูไม่เป็นนางงามหนูยิงปืนฆ่าซอมบี้ดีกว่า อยากให้โลกซอมบี้ระบาดอะ
ฟังนะ แต่สิ่งที่มึงทำได้ตอนนี้เลยคือฆ่าผู้เข้าแข่งขันบนเวทีทุกคนให้มึงได้มง
ว้าย
ฆ่าแล้วแทง
ก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
ตาย
ทุกคนลงยันมาหมด
เหมือนอะไรรู้ปะ
เออ
เหมือนหอแต๋วแตกกับเป็นระยะ
อย่าตวงกลัวจนผมซีดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนไปเล่นผมสีอย่างเงี้ยเลยโอ๊ยกลัวผมซีด
เราก็เทยเล่นกันทั้งหมดอ่ะ เหมือนหอแต๋วแตกแหกซอมบี้อ่ะ
กระเทยเล่นไม่เท่าไหร่ ตัวละครที่ได้เป็นตัวผู้ชาย
หัวล้านด้วย
หล่อทุกคน
หัวล้าน
เอลี่หัวล้าน
หน่อยปะหน่อยปะเราแต่งตัวเต็มมากเลยตัวละคร
ฟังนะซอมบี้ใส่บิกินี่ค่ะ
เออทำไมเราไม่ได้เป็นใส่บิกินี่บิกินี่เนาะ
นั่นแหละ
เผลอๆเสื้อซอมบี้สวยกว่าเสื้อเราอีกนะ
อีตัวละครเรามันไม่รักแฟชั่นไง
เออ
ซอมบี้อาจจะรักแฟชั่น
character โชว์ปุ๊บอะกูรีบเช็คกับอีกตัวเลยมึงตัวมึงสวยปะ
อ่ะใครเบื่อเบื่อเหงาเหงาๆก็สามารถมาเล่นกันได้ที่
Zero Latency Thailand นะคะ
สนุกไหม confirm ไหมสนุกไหม confirm ไหม
สนุกมาก
confirm สนุกมากเป็นประสบการณ์ใหม่และสนุกบอก
เออ เอางี้เดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมอีก แต่ขอดูก่อนว่ามันมีว่างไหม
เราเล่นเกมวันนี้ไหม จับเกย์
ที่ท่าช้างละสิ
ไม่เคยไปสักที
พูดว่าอะไรนะ
ไม่เคยไปโลก
ไปขอ IG เขาเขาให้ IG หลุม
เพื่อนหนูเองไม่ค่ะ เขาบอกว่าตอนแล้วก็ไม่รู้ก็เลยให้ไอจีหลุมไปก่อนแล้วเขาไปคุยกับลิซ่าเขาบอกว่าเขาขอโทษเขาเมา
เออ
ตอนนี้เขารู้ค่ะว่านั้นน่ะไอจีหลุม
อ้าว คุณหนา
ก็ระวังตัวแล้วกัน
พวกเกย์หรือมึง
กูกูนี่แหละ
Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers on the I know when he come, come, he ain't never gonna leave me.